สวัสดีครับนะครับผมในของสงกรานต์นะฮะภายในวันนี้เราจะไปหา netherite เพิ่มเติมกันนั่นเอง เรามีดาบ มี pickaxe มีขวานแล้ว แต่ว่าเกราะเรายังไม่เป็น netherite ครับผม ซึ่งใน part นี้เป็น part ที่เราจะหา netherite อย่างเดียวเลยนะฮะ เนาะ โอเค รู้สึกว่ามันดังไป
Later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ในได้ Ancient Nether Cut มา4อันแล้ว ซึ่งสิ่งต้องการต่อไปก็คือทอง เอาทองมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ Netherite ingot โอเค โอ้เกราะเรา protection 3อยู่เลยเหรอ ยังไม่สุดแฮะ ยังไม่ขั้นสุดแฮะ โอเค เอามาอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เธอ
Later.
ผู้ชมแล้วว่าเราพักเรื่อง Netherite ไว้ก่อนดีกว่านะฮะ ซึ่ง หลังจากที่ได้ไปขุด Netherite มาแล้วด้านล่างก็เริ่มพรุนแล้วเนาะได้เกาะ Netherite มาแล้วปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ โอเคมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็วางบล็อกด้านหลังตรงนี้แล้วก็วางรอบๆเอ้ย bug ปั๊มผมนี่เขา Minecraft Mojang ก็ยังไม่ได้แก้สักทีนะผู้ชม คือแบบถ้าเกิดเขาแก้นี่แบบ bug นี้ยังไงมันก็เป็น bug อมตะท่านผู้ชมเขาแก้ยังไงก็มีคนค้นพบ bug เพิ่มเติมเนาะ ง่ายๆคือเราจะมี bug ปั๊มผมใช้กันทั้งชาติท่านผู้ชม แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ผมจะไม่ใช้เป็น lever ผมจะใช้เป็นobserver ละกันให้มัน
Later.
ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ไหนดูถ้ามันถูกบล็อกดินจ้าโอเคทำถูกแล้ว ฮะ โอเค อย่างนี้ถูกแล้ววันนี้เดี๋ยวนะตอนนี้มันมืดแล้วใช่ไหมเป็นดวงจันทร์ไม่ใช่จันทร์เต็มดวงดีโอ้ถ้าจะเต็มดวงผมนี้ผมจะหาสลามสักหน่อยไม่เป็นไร โอเคเราต่อไปผมว่าด้านล่างตรงนี้ไปตรงนู้นเราจะเสียไอ้เราทำเราที่เกียจทำระบบก็ผมเราย้าย furnace ไปเลยดีกว่าง่ายดี โอเควาง dropper ตรงนี้ ฮะ แล้วเราก็วางเราทำ furnace ตรงไหนดีเราทำ furnace ตรงนี้ละกันเอาไว้ตรงนี้เลย วางกล่องแนวขวางมันจะได้เยอะๆหน่อย วางกล่องแนวผมจะกด shift ทำไมเนี่ย อย่างนี้ วาง hopper อย่างนี้ เยี่ยม วาง hopper อย่างนี้ ต่อไปเราต้องทำวงจร loop ให้ dispenser ให้ dropper ทำงาน แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยตรงนี้วางอย่างนี้ วางอย่างนี้แล้วก็ ถ้ามันจะถูกมันต้อง ไม่ใช่ละ ถูกไหมเนี่ยโอเคอย่างนี้วงจรอย่างนี้ โอเค วางวงจรอย่างนี้เสร็จปุ๊บต่อไปสิ่งต้องการก็คือน้ำ กด shift วางอย่างนี้วางกระจกอย่างนี้ คุมไปเลยก็ได้กันบางคนกันอะไรมาโดนวงจรนะฮะ โอเควางอย่างนี้เสร็จแล้วก็ขุดนี่ออก แบบหนึ่งแล้วเราต้องเดี๋ยวเราต้องวางอี ไม่ ต่อมาด้านนี้ดิ ต่อมาด้านนี้ นี้โอเค ต่อขึ้นมาบนนี้ แล้วก็มาตรง นี้ ต่อขึ้นมา ผมชอบกระจกเวอร์ชันใหม่จังเลยอ่ะมันแบบน่ารักดีอ่ะคุณผู้ชม โอเคจากนั้นก็ ไปตักน้ำมาหนึ่งแป่ง น้ำ ตักมาผมว่าหนึ่งแป่งใช่ไหมแต่ไม่ใช่หนึ่งแป่งของผม อย่างนี้วางน้ำไปน้ำไหลถึงอุ้ยพอดีเป๊ะเลย น้ำไหลถึงตรงนี้ วางอย่างนี้แล้วก็ ต้องการ soul sand เพื่อดัน item ขึ้น soul sand จะ soul sand มีไหม soul sand ไปไหนแล้วเนี่ย soul sand โอ้ยริเวอร์เกะกะ ขอไปหา soul sand นิดนึงนะ โอเคท่านผู้ชมมา เราได้ soul sand มาแล้วแล้วผมแวะไปเอาน้ำแข็งมาด้วยโอเคมาพื้นที่เก่าของเราพื้นที่ก่อสร้างของเราตรงนี้ โอเคแล้วก็ มาตรงนี้จากนั้นก็ขุดนี่ออก โอเคตรงนี้ต้องวางน้ำ ตรงนี้ต้องปิดให้หมดเลยให้น้ำมันไหลขึ้นได้ อย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องวางเปลือง วางนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องใส่ต้องทำทางขึ้นชั่วคราวแป๊บหนึ่ง ชอบกระจกเวอร์ชันใหม่จริงๆอ่ะเวอร์ชันเก่ามันแบบมันลายตานิดนึงอ่ะแต่เวอร์ชันใหม่มันสวยขึ้นเยอะเลย อย่างนี้ โอเคน้ำก็จะไหลขึ้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ก่อน นี้โอเคมันจะไหลขึ้นมาอย่างนี้ไปตักน้ำเพิ่ม น้ำ เพิ่มตักเพิ่มมาพื้นที่เก่าของเราอีกที ว่ายน้ำไม่ได้น้ำตื้นเกินว่ายไม่ได้ พอสบู่ขึ้นมาแล้วก็วางอย่างนี้ลองทดสอบระบบดูก่อน ถ้าเกิดผมต่อวงจรไปปุ๊บมันก็ต้องทำงาน ผมจะต่อยังไงเนี่ยนึงนะ นี้ ไม่ได้ เกิดละผมวางวงจรไม่ได้เพราะมันติดกับน้ำ ยังไงดีเนี่ย ไม่ใช่อ่ะแป๊บนึงผมงงวงจรแป๊บนึงโอเคในที่สุดก็งงวงจรได้สักทีวงจรก็หน้าตาประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเค ประมาณนี้แล้วตรงนี้วางเราจะตัดไหมโอเค redstone ไม่ตัดโอเค ในที่สุดวงจรผมก็งงเสร็จสักที โอ้ยวางผิด ขุดเลยขุดทิ้งเลย โอเคเราได้ท่อของเราแล้วนะฮะโอ้โหได้ของเต็ม มาตรงนี้ตรงนี้วางน้ำตรงนี้วางน้ำแข็ง ผมวางกันเหนียวสองอันเลย ตรงนี้ก็น้ำแข็งอันนี้ก็น้ำแข็ง แล้วผมว่าไปแก้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ผมต้องวางน้ำแข็งชั้นหนึ่งเพื่อให้มันเร็วตรงนี้แล้วก็อย่างนี้โอเคมันจะเร็วมันจะไปได้เร็วขึ้น โอ้โหมันจะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะท่านผู้ชมมาตรงนี้ ผมจะต่อยังไงเนี่ย อ้อมมาทางนี้ได้ปะต่ออ้อมมาทางนี้ได้ไหมเอ่ยไม่ได้อะ ต่อมาตรงนี้ได้ต้องทำ dropper อีกอันหนึ่ง ให้มันสั้นลงหน่อยให้มันสั้นลงหน่อย อย่างนี้แล้วก็ต้องแล้วการ dropper อีกหนึ่งอันได้เทพจะสูบมาด้านบนจากนั้นก็ต่อ อึด อึ จากนั้นก็วางน้ำ ให้ไผ่ไปเลยโหไปอย่างรวดเร็วมากไปอย่างรุนแรงมากเดี๋ยวประมาณนี้แล้วมันจะไหลมาตรงนี้ ต้องไปหากระจกเพิ่มแป๊บนึงท่านผู้ชมเรามันจะไปต้องใช้กระจกก็ได้เดี๋ยวผมจะมาหากระจกทีหลัง ไอ้นี่แล้วก็อย่างนี้จากนั้นก็วางน้ำให้พาไปต่อได้ โอเคอย่างนี้ตรงนี้น้ำไม่ถึงอีกกันเริน นี้แล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือม่วงอยู่นะท่านผู้ชม เอาน้ำแข็งตรงนี้นิดนึง นี้
เอาไว้
แล้วก็อย่างนี้
จะใครดึงขาเอาไว้
ฮัลโหลน้ำในทางนี้ไม่ได้นะ น้ำมาตรงนี้ได้ ไหนดูสิ น้ำตรงไอเทมตรงนี้หมดแล้ว อย่างนี้ อ่ะ อ๋อ redstone ไม่ถึง redstone ไม่ถึงเหรอ เวลา redstone ไม่ถึงท่านผู้ชม โอ้ยผมต้องทำผม ต้องทำ
ตายก็ตายกับล้ม
redstone ไม่พออีก ถ้างั้นต้องทำ repeater ต้องทำ repeater redstone ไม่พอทำ repeater แป๊บนึงผมนี่ออกน้ำทะลักอีก หนึ่งสักครู่ฮะคือสายเราสักครู่ฮะ redstone repeater ทำอย่างนี้น้ำโอเค ปึ๊บ redstone repeater เร่งกระแสไฟนิดนึงปะปะ เรียบร้อยทีนี้ก็ส่งไปได้แล้ว มันจะค้างตรงเนี้ยมันชอบค้างตรงเนี้ย ชอบค้างตรงนี้ผมต้องเร่ง speed มันหน่อย อย่างนี้ต้องเร่ง speed มันนิดนึง ไม่ได้ดิตรงนี้มันไม่ได้ ตรงนี้ต้องมีโค้งนิดนึงต้องมีเหลี่ยมนิดนึง ตรงนี้ออก นี้ แล้วก็น้ำแข็ง ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเอ่ยวงจรค้างอีกปะโถ วงจรอย่าค้างดิสิลูก ไปตอนนั้นค้างไหม ตอนนี้ไม่ค้าง ทำไมเจ้านายทำไมนายค้างเอ่ย เสียหายค้างละ แทนที่มันจะทำตรงนี้ก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งดีปะโถ ผมนึกว่าคลิปนี้จะไปคลิปสั้นๆง่ายๆนะแต่ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวอยู่แหละอัดมาก็50 นาทีแล้ว อย่างนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมยังไม่ อ๋อ มันก็ส่งไฟมันก็ส่งอ๋อมันต้องได้รับอ๋อไว้ด้านล่างเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้า redstone บ้า ฮัลโหล มันไม่ทำงานนะท่านผู้ชม มันไม่ทำงานอีกละ โอเค นายจะทำงานอยู่ไหมพวก ไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจคือไอ้นั่นมันทำงานได้แต่ที่นี่มันทำงานไม่ได้มันหมายความว่าจะได ไอ้นี่มันทำงานรัวๆเลย อ่าฮะ มันแล้วตรงนี้ก็ค้าง ผมว่าผมวางผิดผมว่าผมทำผิดใจหลวงเลยดิไทยไปได้ไหมเอ่ย ทำไมนายไม่ทำงานนะพวก ไอเทมมาตรงนี้สัญญาณมาตรงนี้ อ๋อมันแป๊บหนึ่งนะ มันจำนวนไอเทมไม่พอวงจรนี้มันต้องมีไอเทมเพียงพอกับมันผมของงวงจรอีกสักครั้งหนึ่งโอเคก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ยงมเสร็จสักที มีกระจกเหลือไม่มีกระจกเหลืออีก กระจกหมดท่านผู้ชม กระจกหมดก็ชั่วคราวไปก่อนละกัน อย่างนี้ <gasps> ในที่สุดก็เสร็จสักทีโอเคตรงนี้พัดมาได้ไหมพัดมาได้อยู่ไหมพัดมาได้อยู่โอเคตรงนี้พัดมาได้อยู่ แล้วก็ต้องแล้วตรงนี้เลือกขาดแค่ตรงนี้ที่เดียว เอา soul sand ลอง soul sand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  หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมเก็บ soul sand ไว้ไหน ผมต้องไปขุดเกียดที่เกียจไปขุดใหม่นะ หรือว่ามันค้างใน hopper นี่แล้วหรือว่าผมเก็บใน hopper นี่แล้ว นี่ไง item แปลกปลอม ไอเทมแปลกปลอม1 EA ว้าวตรงนี้แบบว่าไฟแบบเยอะมาก ไอเทมแปลกปลอม โอเคผมไปหา soul sand อีกแป๊บนึง โอเคเราไปเจอ soul sand ในบ้านมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยคลิปนี้ผมตัดยาวแน่ๆเลยตัดคนโทรศัพท์คนตัดต่ออย่างผมจังเลย มาอย่างนี้ ฮะ ไม่ได้ดิตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตรงนี้มันน้ำมันต้องไหล นี่น้ำต้องไหล เอาใหม่ดิถ้าไหลมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ รอดไม่ได้ รอดไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องแก้ครับผม ถ้ารอดไม่ได้มันต้องแก้มันละ โอ้ยมันต้องไปเผากระไม่ต้องเอากระจกแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนกระจกแล้วท่านผู้ชม พื้นที่เก่าของเราตรงนี้ขอเอาหินมา นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันโรงงานนรกชัดๆท่านผู้ชม ความบ้าบอความบ้าบอของฟาร์มเนี้ยผมยกให้เลย นี้ มันจะดูพิกลพิการนิดนึงนะท่านผู้ชมกับฟาร์มอันนี้ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ วาง soul sand จากนั้นก็วางน้ำ ตรงนี้ น้ำทะลักไหมเนี่ย เอาขึ้นมาอย่างนี้เสร็จจากนั้นน้ำมันไม่ทำงานเพราะว่า มันต้องเป็นน้ำเต็มถึง soul sand จะทำงาน โอเคตักน้ำมา ต่อขึ้นไป ขึ้นมาขึ้น โอ้ยขึ้นดิ มาตักน้ำอีก ขึ้นไปโอ้ยขึ้น ขึ้นอย่างนี้ โอเคในที่สุดฟาร์มเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม หลังจากที่งมกันมาตั้งนาน ไม่ยากที่วงจรหรอกมันยากที่ระบบน้ำไหลนี่แหละ เอาน้ำไหลย้อนเอากดไหลย้อนไปกดไหลย้อนขอ slab หน่อยไม่มี slab อีกตัวครับก็โดนล็อกไปแล้ว มาบริเวณตรงนี้แล้วฝนก็ตก slab เรียบร้อยได้ slab แล้ว มามุดจะชั่วโมงอยู่เนี่ยท่านผู้ชมอีก3 นาทีจะชั่วโมงแล้วเนี่ย แล้วก็อุดตรงนี้ เรียบร้อย ทีนี้ฟาร์มแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม โอเคใส่เข้าไป ฮะทำไมนายไม่ทำงานนะพวก เดี๋ยวนะ เขาว่าจะปิดคลิปสวยๆแล้วนะ มันไม่ทำงานอะ ไม่ทำงานอะท่านผู้ชมมันไม่ทำงาน คือไอ้ด้านบนน่ะมันทำงานด้านบนมันทำงานแค่ด้านบนเหรอ แย่จังเลย ผมต้องมาแก้วงจรนรกนี่อีกแล้ว ต้องมาแก้วงจรด้านบนนี้อีกแล้วอะ ว่าผมควรยกวงจรนี้ขึ้นแก้ไขแบบนึงนะ เฮ้ยในที่สุดก็ทำวงจรลุมก็ทำวงจรบ้าๆบอๆนี่สักที โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนั่นเองนะครับผมขอตัวไป ขุดทรายแล้วทำกระจกไปแล้วมาตกแต่งที่นี่กันเลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ